สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวพฤษภบ้างมารับฟังกันค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นค่ะ จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้จะสามารถนำความรู้เรื่องของเกร็ดสาระต่างๆ รวมทั้งสิ่งที่ต้องระวังไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านอย่างเป็นประโยชน์ค่ะ สำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวมฤตยูมาทับลัคนาท่านตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกก่อนว่ามฤตยูจะเป็นดาวที่มีทั้งความเป็นหัวสมัยใหม่ แล้วก็ความเป็นหัวโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เจ้าชะตามีความรู้สึกยึดถือยึดมั่นกับบางสิ่งบางอย่างค่ะแต่ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวตนของท่านยังคงอยู่ในบ้านของตัวเองทับลัคนาเรียกได้ว่าช่วงระยะนี้จะคิดจะทำอะไรก็ค่อนข้างมีความโดดเด่น มีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ และในวันที่ สี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบ ช่วงระหว่างนั้นกุมร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศ ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะจากดวงดาวที่เห็นก็จะเป็นลักษณะของการได้เงินได้ทองมาในลักษณะการได้มาโดยเสน่หาก็ได้การเงินที่ได้จากความรักก็ได้ การเงินที่ได้จากโชคลาภแบบแปลกๆในลักษณะแบบนี้ ดาวคู่นี้เมื่อกุมร่วมกันเป็นดาวคู่มิตรนะคะ เพราะฉะนั้นส่งเสริมให้เจ้าชะตา มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการเงิน หรือว่าอาจจะมีใครที่เข้ามาค้ำจุนช่วยเหลือเจ้าชะตานั่นเองค่ะ บางคนก็มีเกณฑ์ว่าเพศตรงข้าม หรือว่าคู่ครองคนรักจะให้ในเรื่องของการเงินการทองสำหรับท่านในช่วงระยะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่จะสามารถทำเงินทำทองได้อย่างดีค่ะและในวันที่ สิบ พฤษภาเมื่อดาวอังคารยกออกไป ศุกร์มาอยู่ในบ้านของดาวพระพุธ และดาวพระพุธก็มีลักษณะของการสลับเรือนไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้การเงินการทองต่างๆของท่านมักจะมีโชคลาภแบบแปลกๆในเรื่องของการเงิน บางคนก็มักจะเป็นลักษณะของการงานหรือว่าได้รับในส่วนของการได้ผลประโยชน์บางอย่างส่วนแบ่งบางอย่างค่ะ เรามาดูตำแหน่งดาวพระพุธก่อนนะคะ ดาวพระพุธกุมร่วมราหู ราหูอยู่ในภพเรือนนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาปีที่แล้วและได้ตำแหน่งเทวีโชค ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เพราะฉะนั้นการงานเมื่อมาอยู่ในภพวินาศนั่นบ่งบอกว่าท่านใดที่เป็นคนที่ทำงานในลักษณะของการลงทุนกับบริษัทต่างประเทศ บริษัทต่างชาติ หรือว่าทำงานลักษณะของความสัมพันธ์การงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ งานเกี่ยวข้องกับทนายความ คดีความ คุณหมอคุณพยาบาล การแพทย์การพยาบาล สาธารณสุขต่างๆ หรือว่าจะเป็นโหมดของงานจากระบบออนไลน์ต่างๆ หรืออาจจะเป็นการนำระบบดิจิตอลต่างๆ การทำงานในห้องวิจัยห้องแลบแบบไม่เปิดเผยตัวตน ลักษณะงานแบบนี้มักจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเจ้าชะตาค่ะและในความหมายนี้มีความหมายของคำว่าโชคลาภอยู่เพราะฉะนั้นโชคลาภจะมาจากงานที่ได้กล่าวอ้างมาแล้วนั่นเองค่ะและเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะพฤหัสเข้ามากุมร่วมครองตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นโชคลาภมากุมร่วมกับการงานดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเพราะฉะนั้นโชคลาภของท่านมักจะมาจากเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นกันเดี๋ยวมาอ่านความหมายของมรณะวินาศก่อนนะคะมรณะอาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยการยกย้ายต่างๆเพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะของเจ้าชะตาที่อาจจะต้องพบเจอกับการเจ็บป่วยในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนวินาศเมื่อผ่านความเป็นความตายแล้วเป็นลักษณะของเจ้าชะตาที่อาจจะพบเจอกับการเกิดใหม่อีกครั้งหรือว่าการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหรือว่าความเจ็บปวดต่างๆความป่วยไข้ของเจ้าชะตาต่างๆอาจจะมีการหาช่องทางการรักษาเพราะความหมายของดาวเจ้าเรือนภพมรณะเมื่อมาอยู่ในภพวินาศนั่นหมายถึงความตายหรือความป่วยไข้ได้จบสิ้นไปแล้วมีเกณฑ์ว่าท่านจะฟื้นจากอาการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะตลอดระยะเวลาที่ดาวพฤหัสกุมอยู่ในภพเรือนนี้หนึ่งปีนะคะเพราะว่าพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคหลังจากเจอกับเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์แล้วเจ้าชะตาจะพบกับเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะบางท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับงานที่เกี่ยวกับวินาศภัยต่างๆลักษณะของงานที่เกี่ยวข้องกับความป่วยไข้ยารักษาโรคต่างๆหรือว่าเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขต่างๆมักจะทำได้ดีในช่วงที่ดาวมาอยู่ในภพเรือนนี้แล้วได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะเหมือนเป็นลักษณะของการได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการป่วยการไข้ความพังทลายหรือว่าการเข้าไปแก้ไขปัญหาคดีความให้กับใครมักจะทำได้ดีแล้วก่อเกิดเป็นโชคลาภสู่ตัวเจ้าชะตานั่นเองค่ะและเมื่อราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานกุมร่วมพุธตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมไปแล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงมีสิ่งที่ตัวท่านต้องระมัดระวังซึ่งเกี่ยวข้องกับการเงินเพราะว่าพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินของท่านถึงแม้ท่านจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภแต่ก็มีเกณฑ์ว่าอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสูญเสียผลประโยชน์การงานที่หมิ่นเหม่กับเรื่องของกฎหมายหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการผิดบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียการเงินหรือจะเป็นคดีความฟ้องร้องได้นั่นเองค่ะเป็นลักษณะของการต้องเสียเงินให้คนอื่นการต้องช่วยเหลือคนอื่นหรืออาจจะเกิดจากเจ้าชะตานั้นเกิดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วเข้าไปจุนเจือช่วยเหลือทำให้ต้องเสียทรัพย์นั่นเองค่ะบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าบุตรบริวารอาจจะนำพาเรื่องของคำพูดคำจาให้ท่านต้องรับผิดชอบเป็นลักษณะของการพูดในระบบออนไลน์โซเชียลก็ได้นะคะเพราะว่าพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็มาอยู่ในภพวินาศกุมร่วมกับคู่ศัตรูแบบนี้บุตรหลานอาจจะมีการกล่าวคำพูดต่างๆที่ทำให้ท่านทุกข์ก็ได้หรือว่าทำให้ท่านต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ท่านต้องรับผิดชอบนั่นเองค่ะอาจจะก่อเกิดการวิวาทการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เพราะว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า จะมีคราดเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าราหูก็กุมร่วมอาทิตย์ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะเหล่านี้ก็จะต้องระมัดระวังหนี้สินที่เกิดจากบ้านเรือน หรือว่าค่าใช้จ่ายที่ท่านจะต้องรับผิดชอบกับคนในบ้าน กับคนที่ทำความเดือดร้อนให้ท่านในลักษณะแบบนี้นะคะบางท่านก็จะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ การป่วยไข้ การต้องเข้าโรงพยาบาล การต้องเข้ารักษาตัวของบุคคลในบ้าน การที่ท่านนั้นจะต้องเข้าไปดูแล support คอยต้องรับต้องส่ง แล้วก็จุนเจือในเรื่องของการเงินลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะคะ เพราะว่าพฤหัสซึ่งกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ในภพเรือนนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภใหญ่นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับโชคลาภจากบ้าน อาจจะเป็นเลขบ้านเลขรถในลักษณะแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้รับการแบ่งเงินต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเงินในบ้าน หรือว่าเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่าง ค่าสินไหม ค่าทดแทนต่างๆในลักษณะแบบนี้ เป็นเกณฑ์ที่จะได้รับการเงินแบบแปลกๆค่ะ ดูจากมฤตยูซึ่งทับลัคนาของท่านอยู่ด้วยค่ะ ท่านก็มักจะได้รับเงินแปลกๆ โชคลาภแบบแปลกๆ หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานบางอย่างเป็นลักษณะของอะไรที่คาดหวังไว้ก็มักจะไม่เป็นดั่งหวัง หรือว่าอะไรที่ไม่ได้หวังก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แต่ดาวค่อนข้างให้คุณนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดหวังว่าจะได้แล้วก็คือไม่ได้ทั้งหมด เป็นลักษณะของโชคลาภที่มักเข้ามาโดยที่ท่านนั้นไม่ได้วางแผนนั่นเองค่ะ และเรื่องการงานของท่านก็ยืนยันแน่นอนว่าจะพบกับความสำเร็จโดยเฉพาะท่านที่ได้เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปศึกษางาน ไปดูงานลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์สัมผัสแม่นยำ และท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งมีดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนวินาศต้องบอกว่าเป็นราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นท่านค่อนข้างจะมีในเรื่องของความรู้ทันคนเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ ท่านจะรู้จะสามารถเข้าใจทุกอย่างได้โดยง่าย แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับบุคคลรอบข้างนั่นเองค่ะทำไมถึงบอกว่าการงานจะสำเร็จ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสุภะคือตำแหน่งดาวพระเสาร์ยกมาสู่ภพเรือนการงานของท่าน สุภะหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่โดยเฉพาะฝ่ายชายนะคะ การได้รับความเอ็นดูจากเจ้านาย จากคนที่จะเข้ามาค้ำจุน เจ้าชะตามักมีความดีงาม มีความสำเร็จ เป็นโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะเสาในภพเรือนการงานของท่านถือว่าเป็นเกษตรเรือนที่สองค่ะ ราศีกุมเคยเป็นบ้านของดาวเสาร์นะคะ ลักษณะนี้เจ้าชะตามักจะได้รับการโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบแปลกๆ หรือว่าลักษณะของการได้ย้ายไปแทนคนอื่น การได้ย้ายจากการเจ็บป่วยของคนอื่นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นการไปดูงานในต่างประเทศจะเป็นโปรเจกต์ซึ่งตัวท่านนั้นอาจจะไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อน แล้วอยู่ๆเจ้านายก็มองเห็นศักยภาพของตัวท่านแล้วก็มอบหมายงานให้ท่านรับผิดชอบกับโปรเจกต์นี้งานนี้ค่ะ และท่านก็สามารถทำได้ดีก่อเกิดโชคลาภในเรื่องของการโยกย้ายการเงินการทอง ซึ่งจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ และดาวเสาร์จะอยู่ในภพเรือนนี้ไปสองปีครึ่ง เสาร์เป็นดาวที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นท่านที่อายุมากกว่า สี่สิบห้า ไปแล้ว หรือว่า สี่สิบ กว่าไปแล้วนะคะ มักจะได้รับคุณด้านดีกับเสาร์ค่ะ เสาร์จะใช้ในเรื่องความอดทน การรู้จักพูด การรู้จักที่จะคิด แล้วก็แยกแยะวิเคราะห์ต่างๆ นั่นเป็นคุณสมบัติด้านดีของดาวเสาร์ ซึ่งตัวท่านจะสามารถนำมาบริหารจัดการกับเรื่องของการงานได้อย่างดีค่ะ บางท่านนะคะ เมื่อดาวสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้รับในเรื่องของมรดกด้วย หรือว่าอาจจะได้รับในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ จากการป่วยการไข้ การเจ็บหรือว่าการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ แต่ราหูในภพเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่พินทุบาทด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นลักษณะของการที่ท่านจะเสียรู้คนในเรื่องของการงานต่างๆ ก็อาจจะมีเกิดขึ้นค่ะ เรื่องของสัญญา เรื่องของคำพูด ข้อตกลงต่างๆ เอกสารสัญญา หรือการที่ท่านเข้าไปเห็นใจคนอื่นมากเกินไปเข้าไปฟังเรื่องของความทุกข์เศร้าของคนอื่นมากเกินไปแล้วเกิดความเห็นใจในขณะที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการงานแล้วอาจจะทำให้ตัวท่านสูญเสียในเรื่องของการเงินได้ในช่วงระยะเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะส่วนดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ คือตำแหน่งดาวอังคาร ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ก็ยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินของท่าน เพราะฉะนั้นอย่างที่แจ้งก็คือการเงินมักจะได้โชคลาภแปลกๆ การเงินแบบไม่ได้แพลนเอาไว้ หรือว่าการเงินจากการป่วยไข้ และในวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวอังคารจะยกมาได้ตำแหน่งนิจในภพเรือนสหัชชะ ช่วงระหว่างนั้นก็เห็นชัดเจนจากความสัมพันธ์ของดวงดาวว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของคนอื่น มักจะทำให้เจ้าชะตานั้นจะต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบจากความเห็นใจก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเข้าไปช่วยโดยเต็มใจ การเข้าไปช่วยโดยที่โดนคนอื่นกล่อมมา หรืออาจจะเป็นลักษณะของการถูกหลอกด้วยคำพูดลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าพุธก็ยังกุมร่วมได้ตำแหน่งดาวคู่ศัตรู ท่านจะเสียรู้คนเสียเหลี่ยมคนได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็ช่วงที่ดาวอังคารยกมาสู่ภพเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งนิจตั้งแต่หลังจากวันที่ สิบ ไปแล้ว ก็ระมัดระวังการเซ็นค้ำประกันการเงินกับใครก็ตาม ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ท่านจะต้องรับผิดชอบในระยะยาวต่อไปได้ค่ะ ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ทั้งหมดนะคะ เพียงแต่อยู่ในบ้านของดาวจันทร์ก็จะเป็นลักษณะของการคิดการตัดสินใจต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการตัดสินใจเร็ว การคิดโดยใช้อารมณ์เข้ามาร่วมมากเกินไป การตัดสินใจช่วยเหลือโดยใช้ภาวะอารมณ์ใช้ในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวของท่าน อาจจะทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์สิน แล้วก็ก่อเกิดเป็นคดีความต้องฟ้องร้องกันได้ เพราะฉะนั้น อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครในช่วงระยะนี้ค่ะ อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องค้ำประกันในเรื่องของการงาน อาจจะทำให้ตัวท่านต้องรับผิดชอบในภายหลัง แล้วก็เกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวอังคาร ดาวอังคารในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบก็อาจจะเป็นเรื่องของการถกเถียงกันบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน อาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองคนรักของท่าน ซึ่งอาจจะวางแผนในด้านการเงินในการทำธุรกิจบางอย่าง ในการที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาในลักษณะของการลงทุนเพิ่ม การทำงานเพิ่มลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าท่านกับคู่ครองคนรักก็มีเกณฑ์ได้รับการเงินแบบลับๆโชคแบบแปลกๆลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ช่วงระยะนี้ก็ระวังการทะเลาะวิวาท ระวังการพูดจาการถกเถียงกันด้วยนะคะ ระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ การตัดสินใจเร็วต่างๆ อาจจะทำให้ท่านทั้งสองคนขุ่นมัวกันได้ค่ะ และในวันที่ สิบ พฤษภาคมดาวอังคารจะยกเข้าสู่ภพเรือนศาสตร์ชะในช่วงระหว่างนั้นอังคารได้ตำแหน่งที่อ่อนกำลังช่วงนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจมีอาการละล้าละลัง มีอาการที่เหนื่อยง่าย หรือว่าอาจจะมีอาการที่เบื่อหน่ายกับเรื่องรอบข้างชอบเก็บเนื้อเก็บตัว หรืออาจจะเจอเพื่อนที่เข้ามารบกวนบ่อยๆ การเดินทางของคู่ครองคนรักอาจจะมีช่วงเวลาที่ตัวท่านนั้น รู้สึกถึงความขัดอกขัดใจ หรือว่ารู้สึกถึงภาวะอารมณ์ของคู่ครองเวลาที่เกิดอาการเหนื่อย หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ ก็ในช่วงที่ดาวคู่ครองอ่อนกำลัง แนะนำให้ใส่ใจดูแลกันเยอะๆนะคะ มักจะเป็นเรื่องของความเครียดที่เกิดขึ้นสะสมในระยะเวลานานๆค่ะ ช่วงระยะนี้สิ่งต่างๆ อาจจะเข้ามาทำความเดือดร้อนให้ได้ เพื่อนฝูงของคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมารบกวนในเรื่องการเงิน อาจจะนำเรื่องต่างๆมาให้ได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดความไม่สบายใจได้ในช่วงระยะนี้ค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ใช้ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักและเรื่องเงินทองค่ะ ศุกร์ยังคงได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึงวันที่สี่ทับลัคนาของท่าน และกลุ่มร่วมมฤตยูในช่วงระหว่างนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ตัวท่านมักจะเป็นตัวของตัวเองในเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักเพราะว่าดาวความรักทับตัวนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินดีด้วยนะคะ และในวันที่สี่พฤษภาคมดาวพระศุกร์จะยกมาสู่ภพเรือนการเงิน ในช่วงระหว่างนั้นอาจจะได้รับการเงินจากเรื่องความรัก หรือว่าความรักนำพามาให้ได้พบเจอกันแล้วเป็นคู่ที่จะสามารถสานความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นจุดที่จะทำให้ท่านได้เห็นช่องทางของการมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมนั่นเองค่ะ บางคนก็อาจจะได้พบเจอกับคนที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนทั้งหมดนะคะ เนื่องจากดาวก็ถึงกับภพเรือนวินาศด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีความสัมพันธ์ในการได้เจอกับเรื่องของการงาน เรื่องของผู้ใหญ่ที่แนะนำมาลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ก็ระวังในเรื่องของความรัก ซึ่งจะมีความลับต่อกันด้วยนะคะ เป็นลักษณะของการที่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด หรือเป็นลักษณะของคู่ซ้อน ท่านอาจจะมารู้ทีหลังว่าตัวท่านนั้นได้ไปคบซ้อนกับใครแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ศึกษาดูให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะตกลงปรงใจ หรือว่าคบหากันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ แต่ก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีที่จะทำให้ตัวท่านมีช่องทางในเรื่องของการเริ่มต้นความรักดีๆ แล้วก็เป็นช่องทางของรายได้ของท่านอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดวงชะตาของท่านค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของการงาน ความสำเร็จต่างๆ ผู้ใหญ่ที่จะคอยหนุนดวงชะตา และตัวท่านมักจะมีความคิดในลักษณะของความโดดเด่นทางด้านการงานต่างๆ มักจะมีลักษณะของไอเดียแปลกๆ ทั้งไอเดียที่นำสมัยแล้วก็ไอเดียซึ่งอาจจะเป็นไอเดียโบราณแล้วนำมาใช้แล้วเกิดคลิกกับงานก็ได้นะคะโชคลาภแบบแปลกๆมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวต่างๆมากุมร่วมอยู่ในภพเรือนวินาศแบบนี้นะคะ ก็คาดเดายากค่ะ เพราะว่ามฤตยูก็ทับลัคนาด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภยังไงก็ดำรงตนแล้วก็ยึดมั่นในเส้นของศีลธรรมสิ่งต่างๆจะได้ไม่เกิดเรื่องราวที่แย่ๆเกิดขึ้นในภายหลังนะคะเพราะดวงดาวต่างๆจะไม่ได้ให้คุณในด้านเดียวก็จะมีเรื่องของความเสื่อมของดาวดวงนั้นไปด้วย ซึ่งท่านอาจจะต้องพบเจอหากท่านเลือกปฏิบัติเลือกในเส้นทางที่ผิดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยค่ะ ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์ และท่านใดที่สนใจร่วมโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรก็ร่วมบริจาคเงินกันได้ตามเบอร์บัญชีด้านล่างนี้ค่ะ จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ เงินทุกบาทที่ท่านได้บริจาคทำบุญมาเราจะเอาไปใช้ในส่วนของยารักษาโรคแล้วก็ส่วนของอาหารให้กับน้องหมาน้องแมวจรค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับท่านที่อยากผูกลัคนากันส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ